สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุดิน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็ได้แก่ชาวราศีพฤษภกันมังกรนะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะ คำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะรวมทั้งคนโสดที่อาจจะยังไม่ได้คบคุยกันกับใครก็ได้นะคะ หรือว่า รวมทั้งคนโสดที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็สถานะยังโสดนั่นเองนะ เรามาดูพลังงานบวกของชาวธาตุดินคนโสดนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตคุณช่วงเดือนพฤศจิกายนบ้างนะ มาดูสัญญาณของคนคนนั้นกันนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความรักที่จริงจังมากๆนะคะ เมื่อเขารักใครแล้วเขาจะทำทุกอย่างเพื่อความรักเลยนะ สัญญาณสวยมากนะ มาดูใบถัดไปนะคะ ขออีก2ใบนะ ว้าว สัญญาณคู่ soulmate twin flame ขึ้นมานะคะ กรี๊ดยาวๆเลยนะ คนโสดชาวธาตุดินช่วงนี้คุณมีพลังดีนะคะ soulmate twin flame คือคู่ soulmate ที่จะดึงดูดให้มาเจอกันด้วยพลังงานบุญนั่นเองนะคะ สัญญาณสวยมากๆนะ คนคนนี้ในความสัมพันธ์ของคุณมีสัญญาณของคนทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ เขามีสัญญาณของการเดินทางด้วยเช่นเดียวกัน ถ้ายังไม่มีการเดินทางคือคนคนนี้ก็จะต้องแบบมีความใจเย็นรอบคอบนะ มีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะ แต่คุณกับเขายังไงก็เป็นสัญญาณของคนที่เป็นคู่กัน ดังนั้นแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันก็จะมีหัวใจรักที่มั่นคงมากๆนะ หัวใจของเขาเป็นคนที่รักแล้วไม่เปลี่ยนใจนะคะ เป็นคนรักเดียวใจเดียว มีพลังในการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์สำเร็จ เพราะว่าพลังของเขาคือพลังของคิงนั่นเองนะ ว้าวมาก ว้าว สัญญาณออกมาบอกว่า ในอนาคตนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเงาในอดีตของเขานะ เขาจะไว้อาลัยกับสิ่งเหล่านั้นนิดหนึ่งนะ อาจจะนอยหรืออาจจะวนอยู่กับ ความรู้สึกเก่าๆที่เขาอาจจะเคยผิดหวังมาก่อนก็ได้นะคะ ยังลังเลหรือว่ายังคิดอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะ move on ต่อนะ ผู้อ่านเลยเปิดให้อีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว สัญญาณคำตอบสวยมากนะ นี่คือคนทางไกลที่จะมีการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ มีสัญญาณของการแต่งงาน มีสัญญาณของเนื้อคู่ soulmate twin flame ด้วยนะ อาจจะมีแรงดึงดูดกันในเรื่องของการสื่อสารทางไกลก็ได้นะคะ ผ่านโลกโซเชียล คุณกับเขาอาจจะพบเจอกัน ในโลกโซเชียลที่น่าเชื่อถือนะ แล้วความรักครั้งนี้จะนำไปสู่การเดินทางอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ว้าวมาก สัญญาณสวยมากนะคะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าเสน่ห์ของคนคนนี้ที่สามารถดึงดูดคนโสดชาวธาตุดินให้ตกหลุมรักได้นะคะ เสน่ห์ของเขาคืออะไรนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันหรือเจอกันโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ เหมือนกับคนโสดชาวธาตุดินคุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้เจอกันหรือรู้จักกันนะ แต่เมื่อคุณได้พบเจอกันแล้ว หรือคุณได้รู้จักกันแล้วเนี่ย จะมีสัญญาณของคนที่มีการช่วยดูแลหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ มีสัญญาณว่า เสน่ห์ของเขาคือเขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ อะไรที่มันค้างอยู่ในหัวใจเราที่มันยังติดค้างนะคะ เหมือนเขาจะเข้ามาดูแล เข้ามาเยียวยา เข้ามารักษาสิ่งเหล่านั้นนะ ให้มีความแข็งแรง ให้มีความแบบ มีพลัง ให้เรามีพลังให้หัวใจเราแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งนะ สัญญาณออกมาประมาณนี้เลย เขาจะเตรียมพร้อมเคลียร์ทุกอย่างในชีวิต เพื่อคุณเลยนะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ด้วยหัวใจรักที่เต็มมากๆ น่าจะเป็นคนที่โรแมนติกเช่นเดียวกันนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อคุณกับเขาอยู่ด้วยกัน คุณจะรู้สึกถึงความสงบ ความอิ่มใจ ความไว้วางใจนะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่สวยงาม แล้วก็คุณสามารถอยู่ด้วยกันเงียบๆ หรือว่าแค่มองตากัน คุณก็รู้ถึงความอบอุ่นในหัวใจอะไรเงี้ย เมื่อคุณมีกันและกัน คุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัยนะคะ สัญญาณออกมาประมาณนี้นะ ว้าวมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะว่า อะไรที่ปิดกั้นหรือว่าปิดบล็อกคุณทั้งคู่อยู่นะคะ ที่อาจจะทำให้คนโสดชาวธาตุดินยังไม่เจอกับคนในความสัมพันธ์นะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นคนโสดที่คบคุยกันอยู่ในความสัมพันธ์นะ อะไรที่อาจจะปิดบล็อกอยู่ทำให้เรื่องราวยังไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะคะ สัญญาณของจักระออกมาบอกว่าสิ่งที่ปิดกั้นหรือปิดบล็อกอยู่นะคะ คือเรื่องของการเดินทางนะ แล้วก็เรื่องของการเปิดใจนะคะ การเปิดใจพูดคุยนะคะ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างให้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จนะ เหมือนกำลังรอจังหวะเวลานะคะคุณทั้งคู่ต้องมีการพูดคุย การเปิดใจ การวางแผนเรื่องของการเดินทางที่ชัดเจนนะคะ หรือว่าเป็นการพูดคุยตกลงกันอย่างชัดเจนนะ สิ่งนั้นจะทำให้เรื่องราวมันมีการมูฟต่อไปได้นะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เป็นสัญญาณว่าสำหรับคนโสดนะ อยากให้คุณเปิดตัวเองสู่โลกใบใหม่อะไรที่สวยงามนะคะจะทำให้คุณได้พบเจอคำตอบในชีวิตคุณนะ เพราะสัญญาณ Enlightenment หมายความว่าสิ่งนี้ถ้าคุณมีการเปิดใจ มีการพูดคุย มีการวางแผนที่ชัดเจน จะทำให้เรื่องราวทุกอย่างเข้าสู่ความสำเร็จ การพบเจอกัน ความลงตัวอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะ สัญญาณสวยนะ จักระออกมาบอกคนโสดชาวธาตุดินว่าเมื่อคุณมีการเปิดใจ มีการพูดคุยนะคะ คุณจะค้นพบ gratitude ก็คือคุณจะค้นพบคนที่รักคุณจริงๆนะคะ สัญญาณว้าวมาก ที่สำคัญอีกอย่างขึ้นมาเป็นเรื่องราวของการให้อภัยนะคะ อะไรบางอย่างที่ติดค้างในหัวใจของคุณอยู่ตอนนี้มันเหมือนมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะต้องปล่อยเรื่องราวนั้นไปนะคะ เหมือนทำให้พลังงานบวกของคุณแบบบรรเจิดสวยงามอะไรอย่างนี้นะ ต้องแบบเปิดไบรท์เปิดพลังนะคะ รับพลังบวก เปิดพลังงานบวกนะ เลยต้องมีการเคลียร์อะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในหัวใจคุณนะคะ สัญญาณการให้อภัยขึ้นมาเลยนะ จะเป็นการให้อภัยผู้อื่นหรือการให้อภัยตัวเราเองก็ได้นะคะ นี่สำคัญมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณสวยมาก ความรักครั้งนี้ของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ จะ Renewal นี่คือการเปิดชีวิตใหม่ของคุณเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตรักครั้งใหม่ที่สดใสสวยงามเป็นประกายมากๆ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุดินในช่วงเดือนพฤศจิกาบ้างนะ ว้าว สัญญาณออกมาในเรื่องของการงานเข้ามาด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุดินเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะ หน้าที่การงานอาชีพนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าในช่วงพฤศจิกายนนะคะ อยากให้คนโสดชาวธาตุดินนะคะ มีการดูเรื่องราวของอาชีพด้วยว่ามีอาชีพอะไรอื่นๆไหมที่คุณสามารถที่จะทำได้นะ เปิดช่องทางการรับเงินการรับงานเข้ามานั่นเองนะ เพื่อความมั่นคงของชีวิตนะคะ ชาวธาตุดินอาจจะต้องมองอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นหรือมองเส้นทางนะคะ แล้วจะดึงดูด ความสำเร็จหรือดึงดูดงาน ดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่นคงเข้ามานั่นเอง สัญญาณนี้ออกมาบอกว่าอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนโสดชาวธาตุดินเนี่ยจะได้รับการปกป้องดูแลจากเทวดานางฟ้านะคะ สัญญาณบุญเชื่อมโยงสวยงามมากๆนะ เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนงานหรือการเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ ความรักครั้งนี้ของคนโสดชาวธาตุดินอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต ในเรื่องราวของอาชีพหน้าที่การงานนะ ว้าวมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสัญญาณที่เทวดานางฟ้าออกมาบอกว่า อะไรบางอย่างที่เป็นเป้าหมายของชีวิตคุณเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับการอ่าน มันจะเกี่ยวข้องกับหนังสือตำรา มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่คุณต้องมีการเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง แล้วสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิต ของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ สัญญาณออกมาประมาณนี้นะคะ ว้าวมากเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ